มาฟังคำถามครับ อะไรคือโปรตีนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม นี่เหรอ คำตอบ โดยผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการแพทริกโอเว่นแห่งมหาวิทยาลัยแมคกิลก็คือหนอนไม้ไผ่ย้าย
มันมีคุณค่าทางอาหารสูงมากเลย มีโปรตีนถึง 53% เนื้อวัวยังมีโปรตีนแค่ 20% เท่านั้น แถมหนอนพวกนี้ยังมีแร่ธาตุและวิตามิน เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายคุณด้วยนะครับ
คนครึ่งโลกไม่มีปัญหาการกินอาหารอย่างหนอนไม้ไผ่หรือจิ้งหรีด แต่ในโลกตะวันตกความคิดเรื่องกินหนอนแมลงก็ทำให้เราเกือบจะเอาอาหารที่เพิ่งกินเข้าไปออกมาคืน และนี่ทำให้ป่วนโลกวิทยาศาสตร์เดินทางไปยังมอนทรีออล ไปช่วยแพทริกกล่อมให้ชาวแคนาเดียนมาลองกินแมลงหรือหนอนหรืออะไรทำนองนี้ให้ได้ครับ
ผมเดินทางไปรอบโลกไปปาปัวนิวกินีหรือหลายที่ในแอฟริกา คนที่นั่นชอบกินแมลงเขาถือว่ามันเป็นอาหารชั้นยอดเลยทีเดียวยินดีต้อนรับครับ
เรากำลังต้อนรับแขกพิเศษเข้าสู่ภัตตาคารคืนเดียวของป่วนโลกวิทยาศาสตร์ที่วัตถุดิบทั้งหลายล้วนแล้วแต่สร้างความสยองให้แก่คนตะวันตก เริ่มต้นด้วยตั๊กแตนครับ
อย่ากินปีกถือปีกเอาไว้ให้ตัวมันโผล่ออกมาระหว่างนิ้วจากนั้นก็เอาทั้งหมดเข้าปาก เอาฟันขบส่วนเชื่อมของปีกกับลำตัวจนปีกหลุดออกมาครับ
กินขาด้วยไหม
กินด้วย กินทั้งตัวเลย
เค็มอ่ะ
คุณจะต้องกินหัวและส่วนอื่นๆด้วยนี่คุณกินแค่ลำตัวนะ
ฉันกินได้แล้วนะ ขอเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
โอเคเราเห็นแล้วว่าคนตะวันตกกินแมลงได้เหมือนกัน แล้วมันดียังไงล่ะ
เมื่อเทียบในน้ำหนักที่เท่ากันพวกมันมีปริมาณโปรตีนเท่ากับเนื้อวัว แต่เป็นโปรตีนที่มีคุณภาพดีกว่ามีกรดอะมิโนทุกชนิดในเนื้อตั๊กแตน ถ้าเรากินมันจะได้โปรตีนครบทุกประเภทหาไม่ได้ในเนื้อชนิดอื่นเลยครับ
ข้อดีอีกอย่างก็คือตั๊กแตนมีต้นทุนต่ำกว่าเลี้ยงวัว เพื่อเนื้อวัว1 กิโลวัวจะต้องกินหญ้าถึง10 กิโล แต่พวกแมลงมีความสามารถเปลี่ยนอาหารให้เป็นโปรตีน ได้ถึง 50% ด้วยกันครับ แต่หากว่าคุณมองหาสุดยอดนักผลิตโปรตีนแล้วก็ ขอแนะนำหนอนไม้ไผ่ เพราะเทียบในหน่วยที่เท่ากัน มันมีโปรตีนมากกว่าเนื้อวัว2 เท่า คนหลายประเทศนิยมกินกัน แต่คนในตะวันตกจะคิดยังไงบ้างล่ะ เยี่ยมไปเลย แต่เราต้องจำไว้ว่าพวกผู้กล้าเหล่านี้อาจจะมีความกลัวน้อยกว่าชาวตะวันตกโดยทั่วไป การเกลี้ยกล่อมให้คนส่วนใหญ่เลิกกินเบอร์เกอร์หันมากินหนอนอาจจะลำบาก หรือเปล่านะ
เราลองมาคิดดูสิว่าเราพัฒนารสนิยมการกินมาอย่างไร เมื่อ10 ปีก่อนเรายังขยะแขยงกับการกินปลาดิบอยู่เลย
เขาพูดถูกแฮะในอังกฤษ ใน1 ปีมีการกินปลาดิบกันเป็นมูลค่าถึง 25 ล้านดอลลาร์ในร้านอาหารญี่ปุ่น ส่วนใหญ่กินในรูปของซูชิ และหนอนจะกลายเป็นอาหารยอดฮิตจานต่อไปได้หรือเปล่า
หน้าตามันชวนสยองค่ะ แต่ว่ารสชาติมันดีมากเลย แล้วถ้ามัน ไม่น่ากลัวมาก ฉันคิดว่าคงจะมีคนอยากลองแล้วค่ะ รสชาติมันดีค่ะ พอลองสักครั้งจะรู้สึกดีขึ้นเองค่ะ
ไม่ว่าพวกเขาจะคิดยังไง เราอาจจะต้องเริ่มทำความคุ้นเคยกับการกินเจ้าพวกนี้ในอนาคต
เรากำลังเผชิญกับวิกฤตโปรตีน เพราะว่าการผลิตเนื้อวัวในทรัพยากรของโลกเปลี่ยนไปมาก เราต้องตัดป่าเพื่อทำเป็นที่เลี้ยงปศุสัตว์
แมลงและหนอนเติบโตได้ในระบบนิเวศหลากหลาย ผลิตโปรตีนและสารอาหารด้วยต้นทุนต่ำกว่าพวกเคี้ยวเอื้องมากนัก
ความเชื่อที่ว่ากินแอปเปิลวันละผลจะมีสุขภาพดีจริงๆผมว่าเคล็ดลับคำพูดนี้อยู่ที่หนอนในแอปเปิลมากกว่า